สวัสดีครับ ขั้นตอนการเพิ่มพนักงานนะครับ หรือเพิ่มผู้ใช้นะครับ หรือการเก็บนิ้วของพนักงานนะครับ ของเครื่องสแกนรุ่น TP700 นะครับ อย่างแรกนะครับ จะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้ให้ลูกค้าทำการแกะออกก่อนนะครับ จากนั้นเราจะเข้าเมนูโดยการกดปุ่มนะครับ M/OK ตัวนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลย สังเกตเงาในกรอบสีเขียวตัวนี้นะครับ จะเป็นเส้นกรอบสีเขียวอยู่ เราจะใช้เมนูที่เขียนคำว่าผู้ใช้ นะครับ กดเข้ามาที่ผู้ใช้แล้วก็สังเกตแถบสีส้มตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ผู้ใช้ใหม่นะครับ กดเข้าไปได้เลย นะครับ รหัสตรงนี้นะครับ เป็นรหัสพนักงานของลูกค้านะครับ ถ้ามีการตั้งว่าจะให้ใช้เลขอะไรนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าต้องการทำการลบเลขเดิม กดลูกศรตัวนี้นะครับ ทางซ้ายตัวนี้ จะลบเลขไปนะครับ เราก็ทำการกดเลขสร้างรหัสของพนักงานที่เราต้องการได้เลย นะครับ ห้ามใช้ ศูนย์หรือสัญลักษณ์หรือชื่อขึ้นต้นในรหัสข้างหน้าตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัวเลข1-9อะไรก็ได้ จากนั้นนะครับ การเพิ่มชื่อนะครับ มาที่ช่องชื่อ ถ้าจะทำการสร้างชื่อนะครับ ตัวเครื่องสแกนจะได้เป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับผม ถ้าเราอยากได้ชื่อภาษาไทยเดี๋ยวเราไปแก้ไขในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ กดโอเคเข้ามาที่ช่องชื่อครับ สังเกตนะครับ จะมีหมวดในการให้เปลี่ยนภาษาอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นตัวใหญ่ ตัวเล็ก หรือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับ แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างการพิมพ์นะครับ ผมจะลองพิมพ์ชื่อผมแล้วกันนะครับ ผมก็จะกด ชื่อผมเลย นะครับ แบบนี้ สังเกตนะครับ เมื่อเราทำการพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วชื่อจะปรากฏอยู่ในช่องชื่อนะครับ ให้เราทำการกดโอเค นะครับ แบบนี้กด ESC ออกก็ได้นะครับ เพื่อทำการบันทึกชื่อนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการใช้ชื่อภาษาไทยไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปแก้จากตัวโปรแกรมได้นะครับผม จากนั้นนะครับจะเป็นการเก็บนิ้วนะครับ เลื่อนลงมาที่คำว่าบันทึกนิ้วตัวนี้ นะครับ กดโอเคเข้าไปที่คำว่าบันทึกนิ้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการวางนิ้วที่เราเลือกนะครับ วางยกตรงแป้นสีเขียว3ครั้งนะครับ อันนี้คือได้ทำการบันทึกนิ้วไปแล้ว1นิ้วนะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกเพิ่ม กดโอเคเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เลือกนิ้วใหม่นะครับ สังเกตนะครับ ด้านหลังจะมีบอกอยู่ว่าเราเก็บไปกี่ลายนิ้วมือแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำการบันทึกให้เลื่อนลงมา ให้เลื่อนสีส้มลงมาอยู่ตรงที่คำว่าตกลง แบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นกดโอเคนะครับ อันนี้คือมีการบันทึกผู้ใช้แล้วนะครับ ถ้าเราจะตรวจสอบดู เราจะมาดูในเมนูของผู้ใช้ตัวนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ ในนี้จะมีรหัสชื่อ แล้วก็จำนวนลายนิ้วมือที่เราทำการเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการเทสสแกนนะครับ ผมโดยการกด ESC ออกมาให้สุดหน้าจอข้างนอกเลย นะครับ เดี๋ยวผมทำการสแกนนะครับ
บันทึกสำเร็จค่ะ
อันนี้คือนิ้วที่ผมเก็บนะครับทำการบันทึกสำเร็จเรียบร้อย
บันทึกสำเร็จค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนการเพิ่มพนักงานนะครับ เพิ่มผู้ใช้แล้วก็เก็บนิ้วของเครื่องสแกนรุ่น TP700 นะครับ